สวัสดีนะครับ มาดูเครื่องอัดฟางหน่อย เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะจานเนี่ย
460,000
จัดสด เขามีผ่อนไหม
ไม่สดรับเงินผ่อน
460,000นี่รวมดอกเบี้ยยัง
รวมแล้ว
อ๋อ
ก็ยัง ไม่รวม
ยังไม่รวมเหรอ
ใช่ยังไม่รวมดอกเบี้ย
อืม
บอกสดก็พูดได้แล้วแต่
อืม แกะกล่องนะครับ อัดได้ 3,000 ก้อนยัง
โอ้
เกินนะ
หมื่นแล้วมั้ง
30,000โอ้30,000ก้อน
30,000 ก้อน
30,000ก้อนตกก้อนละ10ได้ไหม เอาคร่าวๆที่เหลือ
หมายถึงว่า ก็เหลือประมาณก้อนละ6 7 บาท8
ก็
บาท
อ๋อประมาณ7-8 บาท
ประมาณนี้
30,000ก้อน3 7 3 21ก็ตกประมาณ200,000กี่เดือนแล้วนะเนี่ย
ธันวา
ธันวา3 เดือนโห สุดยอด มาถูกทางนะครับ มันเป็นของอะไรนะพี่เนี่ยยันมา
YES 165บล็อกเดียวกับขนาดเมสซี่120
บล็อกเดียวกับแมสซี่120อันนี้มันยันมา Y อะไรนะ
YES 165
มีโลโก้ปะเนี่ย
อ๋อไม่มีเพราะเครื่องนำเข้ามา
อ๋อ
นี่ไงฝั่งนี้ไง
อ๋อนี่พันเพชร YES 165 Made in ตุรกี
ใช่นำเข้ามาจากตุรกี
เหรอ
ไม่ใช่เครื่องไทย
Made in ตุรกีเหรอเนี่ย
ประกอบจากตุรกี
30,000ก้อนนี่มีปัญหาอะไรบ้างยังพี่
ฮะ
เจอเสียเจออะไรบ้างหรือยัง
ก็มีปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ปกติอยู่แล้ว นี่นะครับโอ้โห Made in ตุรกีเพิ่งรู้ว่าเครื่องอัดฟางมาจากตุรกีนะครับ นี่ยันมา514 ตัวนี้
ตาข้ามไหนปุ้ย
51แรง
ขึ้นได้เหรอ
รายได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวดูพี่เขาเติมน้ำมันนะครับ ไม่ต้องเทด้วย
อันเนี้ย
เอาทำไมไม่ดูดอ่ะ
เฮ้ยดีดี
ดัน
ฮะ
อันเนี้ยน้องชายน่ะสูงๆนั่นน่ะ
น้องน้องแท้ๆเหรอ
นะลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ
เจ้าของ
เพิ่งรู้ว่ายันมามันถังน้ำมันมันอยู่ข้างหลังนะครับเนี่ย
รถเจ้าของเครื่องอัดเนี่ยเสียเก่งนี่แหละคนนี้เลย
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
ไม่เป็นไรอ่ะ
ตันเนาะ
มีเครื่องดูดด้วย
พังกันแล้วก็ดูด
ตัวดูดพัง เสียงนิ่มมากนะครับ เราก็ดูตอนอัดก่อน โอ้ยหมา หมาอยู่นอนใต้เครื่องอัด เกือบไปแล้ว เมดอินตุรกี มีหลายยี่ห้อมากนะครับ โอ้ยางใหญ่นะครับ ยางใหญ่ก็ลมๆไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้จะมีล้อ อัดไปแล้ว ชนไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว โอ้นี่นะครับผม เครื่องอัดฟาง ครั้งแรกหรือเปล่าที่ผมได้ถ่ายนะครับในช่อง ส่วนมากจะ โอ้มันตัดแล้วนะครับนี่หนึ่งก้อน ลงไปแล้ว ทันสมัยมาก โอ้ซื้อมา3 เดือนนะครับเกือบจะคืนทุนแล้วนะสำหรับเครื่องนี้นะครับ400,000 กว่าบาท อัดได้ประมาณ 30,000 กว่าก้อนแล้วนะครับเดือนละ10,000 ก้อน คือว่าอัดทุกวันนะครับ เอาง่ายๆเลยผมว่า แค่ ประมาณ1 ปีผมให้เลย1 ปีไม่เกิน1 ปีนะครับ คืนทุนแน่นอนนะครับเครื่องอัดฟาง รายได้ดีมากนะครับ ตอนนี้รายได้ อะไรอะไรก็ดีหมด <laughs> อยากจะจัดบ้างแล้วแหละเพราะว่าที่บ้านพี่สันไม่มีเครื่องอัดฟางเลยนะครับไม่มีสักเจ้าเลยนะ อยู่แถวบึงบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใคร เกี่ยวข้าวก็ จุดทิ้งเลยนะครับไม่มีมาอัดอย่างอันนี้นะครับ น่าสนมากนะ อยู่ในเขตนี้ก็ มีไม่กี่เครื่องนะครับ ในเขต หนองสโหนนะครับใกล้ๆบ้านนี่แหละ โอ้ฟางก็ค่อนข้างหนานะครับ แป๊บเดียวเต็มก้อนเลยเนี่ย โอ้ อ๋อ เป็นอะไรเอ่ย อ๋อกินรอยโน้น แป๊บเดียวได้ 1 2 3ก้อนแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง10 นาที นะล่วงเลยแล้ว ก้อนที่4โอ้ในนี้มีพัดลมนะครับผม ในนี้มีพัดลม ต่อไฟฟ้าเข้ามานี่นะครับ นี่ แปลกดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยมีสายไฟต่อเข้ามานะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด เราไปถามพี่เอลดูก่อน อันนั้นมันสวิตช์อะไรอ่ะน่ะ
อันนี้จะเป็นพัดลม
อ่าอ่า
ครับพัดลมเป่าตัวมัดเชือก
อ่า
แล้วก็มีไฟท้าย
อ๋อซื้อไฟท้าย
เวลาขับตอนกลางคืนก็
เดินทางอ๋อ
ไฟท้าย
แค่พัดลมกับไฟท้ายอย่างเดียวอ๋อ <laughs> งง <laughs> เออ โอเค <laughs> สวยงามนะครับ คืนทุนไวมากเลยชอบเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ